Business King Business King ผ่านไปแล้ว สาม ข้อนะคะ ต่อไปขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่ สี่ ค่ะ
ผมครับ
ข้อที่ สี่ ใครจะเป็นคนอ่าเชิญค่ะแนะนำตัวแล้วถามได้เลย
ผมครับ อ่าบอมเบย์ครับสวัสดีครับชื่อนายมงคลมิจิตรครับอยู่คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษปีสองครับ
ค่ะ
ก็มีความสนใจคำอยู่คำถามหนึ่งที่อยากจะถามครับ
อืม
ว่าถ้าสำหรับธุรกิจสำหรับเด็กแล้ว
ค่ะ
จะมีคุณภาพและราคาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองอะครับจะเลือกสิ่งไหนมากกว่ากันครับ
อืม
คุณภาพกับราคาครับ
ระหว่างคุณภาพกับราคาคิดว่าผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เขาจะคำนึงถึงเรื่องอะไรมาก่อนใช่ไหมคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เด็กบางอย่างราคาค่อนข้างสูงนะคะน้องบอมเบย์อยากจะถาม
ใช่ครับ ใช่
Business King ท่านไหนก่อนดีคะ
เอาชื่อง่ายๆก่อนเลยครับคุณพาเว่นครับ
พี่แพเวนก่อนนะคะคุณพาเวนคะที่ My Baby Spa ค่ะผู้ปกครองส่วนใหญ่เขาจะคำนึงถึงเรื่องคุณภาพหรือว่าราคามาก่อนนะคะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
แน่นอนคุณภาพค่ะ เพราะว่าสำหรับเด็กเล็กเด็กแรกเกิดคุณภาพสำคัญมากกว่าทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าพ่อแม่แบบสำหรับสปาพาเวนมีพ่อแม่ที่แบบเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเขายังคิดว่าลูกเขาต้องการอันนี้ต้องการนวด
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขารู้ว่าดีเท่าไหร่สำหรับร่างกาย
ค่ะ
แปลว่าถ้า service ดีราคาเท่าไหร่ก็ได้สำหรับลูกๆทุกคนจะทำค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องเน้นว่าไม่ไม่ใช่ว่าราคาสูงเกินว่า
ค่ะ
ไม่ได้กับเท่านั้นด้วย แบบว่าต้องราคาพอสมควร
ค่ะ
แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ให้น้องๆต้องดีเท่าราคา
อืมคือราคากับคุณภาพต้องเหมาะสมกัน
แล้ว ค่ะ
ค่ะเหลือ Business King อีกสองท่านน้องบอมเบย์จะเลือกท่านไหนดีคะ
เอาเป็นคุณกิตแล้วกันครับ
ถามคุณกิตก่อนนะคะคุณกิตขาราคากับคุณภาพคุณพ่อคุณแม่ควรจะคำนึงถึงเรื่องไหนก่อนดีคะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
อืม เอ่อแทบจะแยกกันไม่ค่อยออกระหว่างคุณภาพกับราคาไม่มีใครดำใคร
ค่ะ อืม
เอ่อคือบางทีถ้าคุณภาพดีราคาสูงกว่าที่อื่นก็เขาก็ไม่สนใจเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืม
ราคาราคาถูก
ค่ะ
นะฮะคุณภาพไม่ดีเขาก็ไม่สนใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นสินค้าเด็กเป็นสินค้าอะไรที่แบบว่ามันคู่กันมานานเลยฮะทั้งคุณภาพและราคาเนี่ยแม้จะเป็นคนใช่มันจะมามันจะมาคู่กันเสมออย่างอย่างอย่างใจเขาใจเราถ้าเราเป็นแม่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเรามีการเป็นตัวเปรียบเทียบถ้าสินค้าตัวหนึ่งราคาอ่าเท่ากันแต่คุณภาพแตกต่างกันแน่นอนเราก็ต้องเลือกสิ่งที่คุณภาพดีกว่าใช่ไหมฮะแต่อีกมุมมองหนึ่งถ้าคุณภาพดีแต่ราคาแพงกว่าที่อื่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องไปซื้อที่ถูกกว่าใช่ไหมฮะเพราะนั้นมันหนีกันไม่มันหนีกันไม่ออกเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องไปคู่กันคุณภาพและราคาในในสัดส่วนที่มันเหมาะสมกันไม่แพงจนเกินไปและคุณภาพก็ไม่ได้แย่จนเกินไป
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นอย่างนั้นจริง
แบบนี้ที่ Best for Kids ก็จะมีลูกค้าที่เห็นความสมดุลของคุณภาพและราคาถูกและดีต้องที่ Best for Kids อ่า
ๆครับ ต้องมี Buy for Kids
เหลือท่านสุดท้ายแล้วนะคะ น้องบอมเบย์ค่ะ คุณแป๊บค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรจะคำนึงถึงเรื่องราคาหรือว่าคุณภาพมากกว่ากันสำหรับร้านสำหรับโรงเรียนสอนทำขนมที่ A Little Something หกสิบวินาทีค่ะ
สำหรับสำหรับเราเองเนี่ยเรามองคุณภาพมาก่อนนะครับ
ค่ะ
เรื่องราคาก็จะพยายามทำให้ต่ำที่สุดเท่าที่เราทำได้
ค่ะ
แต่คุณภาพสำคัญเพราะว่ามันเป็นอาหาร อาหารเราต้องเลือกของที่มีคุณภาพที่ดีเพราะถ้าเลือกอาหารที่ไม่ดีราคาถูกก็คืออาจจะไม่ดีต่อเด็กๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องของคุณภาพเนี่ยเราก็ช่วยคนที่เมื่อกี้ถามว่าสำหรับคนที่ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเงี้ยเราทำแพ็กเกจราคาย่อมเยาลงมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็แบบปีหนึ่งเราก็ไปจัดอีเวนต์ข้างนอกทำให้พวกคนที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้ทำพวกนี้ได้ทำส่วนผลกำไรจากบริษัทเองทุกๆเดือนเราก็ตัดเป็นเงินเอาไว้ทำบุญ
ค่ะ
ไปช่วยโรงเรียนตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยฮะเด็กด้อยโอกาสซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรไป
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้น
นะครับเราเชื่อว่าต้องช่วยตรงนั้นเขาด้วย
ผ่านไปแล้วเนาะสี่ข้อนะคะ น้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตไหมถ้าน้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่สี่ค่ะ
Business King Business King.
ต่อไปขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่ห้าค่ะ คำถามข้อที่ห้าใครจะเป็นคนถามคะ เชิญค่ะ แนะนำตัวและถามได้เลย
ค่ะ อ้อมนะคะลวิวรรณบัวรอด คณะบัญชีปีที่สามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อยากจะถามพี่ๆว่าคือในการทำธุรกิจแบบนี้ เวลาที่พ่อแม่พาลูกมาในช็อปใช่ไหมคะ
ค่ะ
แน่นอนว่าเด็กๆก็ต้องมีแบบว่าร้องไห้งอแงบ้างพ่อแม่ก็ต้องดุเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นมันก็อาจจะสร้างความรำคาญให้กับลูกค้าท่านอื่นๆ
ค่ะ
ฉะนั้นอยากจะทราบว่าในฐานะที่พี่ๆเป็นผู้ประกอบการด้านนี้ก็จะทำยังไงดีคะกับปัญหาด้านนี้
ค่ะ คือถ้าเกิดว่ามีคุณพ่อคุณแม่พาลูกเข้ามาในร้านของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วลูกก็ร้องไห้งอแง คุณพ่อคุณแม่ก็ดุลูก ต่อหน้าลูกค้าคนอื่น ลูกค้าคนอื่นก็เริ่มหันมามองรำคาญแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
จะแก้ปัญหายังไงนะคะน้องอ้อมอยากจะถาม
ใช่แล้วค่ะ
Business King ท่านไหนก่อน
พี่พาเวนแล้วกันค่ะ
ถามคุณแพรเวนก่อนนะคะคะมีเวลา หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
ค่ะพาเวน train staff ของพาเวนแล้วว่าทุกคนจะมีสถานการณ์สำหรับเขาเอง แบบว่า every family has their own problems ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นสถานที่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็ทุกครอบครัวมีปัญหาของเขาเองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
วิธีการที่พ่อแม่ทำกับลูกเขาเองเป็นส่วนของครอบครัวเขาเอง
ค่ะ
พรุ่งนี้จะเป็นอะไรกับลูกพาเวนพาเวนก็ต้อง handle
ค่ะ
วิธีการที่พาเวน
อืม
เข้าใจดีที่สุดสำหรับลูกตัวเอง ก็
ค่ะ
ทุกคนเป็นพ่อแม่ที่เข้ามาสถานที่พาเวนเขาก็รู้ว่าอันนี้เป็นวิธีการสำหรับพ่อแม่คนนั้นกับครอบครัวเขาเขาก็ต้องเข้าใจกันหมดแล้วอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าแต่ละครอบครัวมีวิธีในการเลี้ยงลูกดูแลลูกแตกต่างกันไปพนักงานของเราเราก็เทรนมาอย่างดีว่าไม่ต้องไปก้าวก่าย
ก็ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะน้องอ้อมเหลือ Business King สองท่านจะเลือกท่านไหนดีคะ
อ่าเป็นพี่แป๊บแล้วกันค่ะ
ถามคุณแป๊บค่ะ หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
เอ่อ การสอนของเราเนี่ยคือเราจะไม่ให้ผู้ปกครองเข้าไปในคลาสนะครับส่วนมากเพื่อควบคุมว่าให้เด็กไม่ถูก
ค่ะ
เอ่อ distract หรือว่าไม่มีสมาธิกับการทำ
ค่ะ
ถ้าเกิดเกิดปัญหาภายในคลาส ทางพี่ผู้ช่วยหรือทางเชฟเองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะคุยกับเขาอย่างมีเหตุและผล
ค่ะ
ให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันทำเป็นทำเพราะอะไรเขาทำอย่างนั้นทำไมอะไรเงี้ยฮะเราก็เหมือนกับเราจะสอนเรื่องของมารยาทเข้าไปด้วยนอกจากภาษาอังกฤษได้มารยาทได้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
physical เรื่องเลขเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือให้เขาโตขึ้นมาแล้วเข้าใจมากกว่าว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดียังไงหรือว่าเขาทำแล้วเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นในโรงเรียนเนี่ยปัญหาของเรื่องการที่คุณพ่อคุณแม่จะเข้ามาว่าลูกอาจจะไม่เกิดเพราะว่าเราเราไม่ได้อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าไปในห้องเรียนด้วยอยู่แล้ว
นะครับ ใช่ครับคือเขาจะมองจากข้างนอกเข้ามาแต่คือเราจะพยายาม control situation ที่อยู่ข้างในนั้น
ค่ะ แล้วปัญหาน้องๆทะเลาะกันเองมีไหมคะ เอามีดฟันกันอยู่ในห้อง
ไม่ค่อยมีนะครับ อ๋อไม่มีเราจะสอน
อะไรแบบนี้
safety เขาก่อนว่า
โหดนะโหดนะ
อะไรที่ทำได้ทำไม่ได้อย่างในห้องครัว
ค่ะ
เด็กมาเรียนใหม่ๆบอกว่าเตาอบร้อนเป็นยังไงครัวห้ามวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็มีกฎระเบียบที่แน่นอนอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาของการทะเลาะกันไม่มีแน่นอน
ใช่ครับผม
หรือถึงแม้จะมีเราก็มีการสอนมารยาทสอนอะไรอยู่ในนั้นแล้วนะคะ
แน่นอน ใช่ครับ ครับผม
น้องอ้อมนะคะเหลืออีกท่านสุดท้ายนะคะ คุณกิตขามีวิธียังไงคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ดุลูกต่อหน้าลูกค้าท่านอื่นแล้วเกิดก่อให้เกิดความรำคาญนะคะที่ Best for Kids ค่ะ หกสิบ วินาทีเริ่มค่ะ
เอ่อบอกไว้ก่อนนะคำถามนี้แทบจะไม่เกิดที่ร้านเลยเพราะว่าลูกค้าที่มาส่วนใหญ่เนี่ยอุ้มท้องมาทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม
ยังไม่มีลูกมากัน
ยังทะเลาะกับคนในท้องไม่ได
ยังทะเลาะกันไม่ได้ <laughs> ใช่
้ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นคือเป็นแบบแม่เพิ่งมีท้องนะฮะ
ค่ะ
ก็เลือกมาเลือกหาซื้อของกันอะไรจะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆนะฮะสมมติมีเด็กที่เกิดขึ้นจริงอ่ะ
ค่ะ
โดยที่ร้านเราเนี่ยมันมีขายของเล่นอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเราพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของเด็กเนี่ย
ค่ะ
ให้ไปสนใจอย่างอื่นก่อน
ค่ะ
เอาของเล่นต่างๆมาหลอกล่อนะครับเอาตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ตรงตรงดูอย่างนี้อ่ะถ้าของเล่นไม่ได้อ่ะเราก็ไปแหย่เขาเองใช่ไหมฮะแหย่จนอ่าจนบางทีแม่สึกเกรงใจไม่ไหวละพาลูกออกไปนอกร้านก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนะแต่ส่วนใหญ่น้อยครับน้อยคือลูกค้าที่มาเนี่ยก็คือจะอุ้มท้องมาเป็นซะอย่างนั้น
ก็มีแบบนี้ ค่ะ เรียกได้ว่า Business King ทั้ง สาม ท่านค่ะ มีวิธีในการรับมือกับความงอแงของเด็กๆ ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ น้องๆ คะพร้อมโหวตกับคำถามข้อที่ ห้า แล้วหรือยัง ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่ ห้า ค่ะ
Business King Business King.
ขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่ หก ค่ะ คำถามข้อที่ หก ใครจะเป็นคนถามคะ เชิญค่ะแนะนำตัวและถามได้เลย
ครับ สวัสดีครับ ชื่อปักนะครับพิรณแสนมัชชิมวงศ์นะครับคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สี่นะครับครับจะจะถามพวกพี่ๆทั้งสามคนนะครับว่าถ้าเกิดสมมติผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับพาน้องๆเอ่อมาใช้บริการในธุรกิจของพวกพี่นะครับแล้วเกิดเด็กๆที่พามาเกิดอาการมันก็ต้องมีบ้างมีงอแงโยเย
อืม ค่ะ
บางทีอาจจะเกิดแบบเฮ้ยอยากกลับบ้านหนูไม่อยากอยู่แล้วหรือว่าอยากจะไปกินนู่นกินนี่แทนแทนที่จะแบบสนใจกับเอ่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยครับแล้วเกิดพวกพี่จะมีวิธีการแก้ไขแล้วก็หรือว่าจะดึงความสนใจน้องๆกลับมาได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อืม น้องปั๊บอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนดีคะ
เอ่อถามพี่กิตก่อนก็ได้ครับ
ถามคุณกิตก่อนเลยนะคะ หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
ครับมันก็จะเหมือนกับคำถามเมื่อกี้เนี่ยนะฮะด้วยความที่อย่างที่บอกลูกค้ามาในการท้องทั้งนั้นเด็กยังไม่มีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้คำถามตามนี้นะฮะก็จะแนวเดียวกันก็คือพยายามหลอกล่อให้เขาเนี่ยฮะเปลี่ยนแปลงสนใจไปอย่างอื่นเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ของเล่นที่ที่ร้านที่มีอยู่นะฮะแนวนั้นเลยนะครับหรือถ้า
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ไม่ยอมจริงๆเนี่ยเราก็จะคุยกับพ่อแม่ว่าเออเนาะเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นเขา
ค่ะ
ก่อนหน้าที่มาเขาเขาต้องการอะไรนะก็จะถามถึงอารมณ์เด็กก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นถึงเป็นอย่างนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็จะก็จะช่วยพ่อแม่ถามว่าเออช่วยแม่ในการแก้ไขว่าเอ้ยอย่างนี้ดีไหมอย่างนั้นดีไหมคุณแนะนำว่ายังไงนะฮะเราก็จะคุยกับพ่อแม่เขาก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับจนจนหาบทสรุปได้ว่าเออเกิดจากอะไรแล้วเราก็ค่อยมุ่งเป้าไปที่ปัญหานั้นค่อยแก้ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ เด็กๆงอแงไม่ค่อยเจอผู้ปกครองงอแงนี่มีบ่อยไหมคะที่ร้าน
ใช่ไหมฮะ มากกว่าเด็ก
คุณพ่อคุณแม่งอแงเก่งกว่าเด็กเนาะทะเลาะกันเองอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่บางทีบางทีมาแบบว่าฉันอยากได้อย่างหนึ่งแม่อยากได้อีกอย่างหนึ่งไม่ตรงไม่ลงรอยกันนะฮะ
ค่ะ สุดท้ายตีกันเลยอะไรแบบนี้
สุดท้าย สุดท้ายก็พ่อก็ตามใจแม่ตลอด
อืม
สรุป
เป็นเรื่องธรรมดาที่ที่สามีต้องตามใจภรรยาอยู่แล้วนะคะ
หนุ่มๆฟังไว้นะจ๊ะ ใช่ฟังไว้นะจ๊ะเด็ก
ใช่ฮะร้อยทั้งร้อย ร้อยทั้งร้อยต้องตามใจภรรยาหมดเลย
ๆร้อยทั้งร้อยต้องตามใจภรรยานะจ๊ะหนุ่มๆนะจ๊ะ
ขัดขืนไม่ได้
ไม่จริงเลยใช่ไหม น้องบอมเบย์ท่าทางจะยากแล้วนะคะ
ขัดขืน
นี่จะหวังมีลูกนี่ลำบากแล้วนะคะ หาภรรยาน่าจะลำบากแล้วนะ เอาละเหลืออีกสองท่านค่ะปั๊บ
ครับเอ่อถามคุณไพเว่นแล้วกันครับ
ถามคุณพาเวนนะคะ มีวิธียังไงถ้าเด็กๆงอแงมาที่ My Baby Spa นะคะ หกสิบ วินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะที่ My Baby Spa แบบตอนเด็กเด็กปกติไม่ชอบตัดผมใช่ป่ะคะตอนเขามาตัดผมก็จะพนักงานจะมีสำหรับหลอกล่อเด็กด้วยแล้วก็จะมีทีวีจะได้เด็กดูแล้วก็
ค่ะ อืม
แบบ lose focus แบบ
ค่ะ
แล้วก็จะมีที่นั่งแบบเป็นรถที่เด็กนั่งได้ถ้าเด็กไม่ชอบรถก็จะไปนั่งบนม้าถ้าไม่ชอบม้าจะนั่งบน
ค่ะ
จักรยาน
ค่ะ
แล้วแต่น้องจะมีหลายอย่างที่จะหลอกน้องที่จะทำให้ได้เด็กที่ไม่ชอบตัดผมปกติแล้วก็มา My Baby Spa ถึงวันนี้เปิดได้หกเดือนแล้วทุกคนจะสำเร็จ
ค่ะ
ตัดผมเพราะว่าพนักงานหลอกล่อมีพนักงาน ร้องเพลงให้มีพนักงานกระโดดทำทุกอย่างจะได้เด็กจะชอบ
ค่ะ น้องปักค่ะเหลืออีกท่านเดียวนะคะคุณแป๊บคะ มีวิธียังไงคะที่จะดึงดูดความสนใจของเด็กๆเราให้สนใจมาทำอาหารกันมากขึ้นนะคะที่ A Little Something ค่ะ หกสิบ วินาทีเริ่มค่ะ
ก็จริงๆเราพยายามบอกให้ผู้ปกครองมาส่งเด็กสัก สิบห้านาทีล่วงหน้าก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก่อนเข้าคลาสเนี่ยจะเป็น play area ก็คือมีของเล่นมีอะไรต่ออะไรให้น้องๆเขาได้เล่นก่อน relax แล้วเวลาเข้าไปในเรียนเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยบางทีมันมีช่วงที่อบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกน้องๆว่าโอเคทำตรงนี้เสร็จนะเดี๋ยวให้เบรกห้านาที
ค่ะ
การเบรกห้านาทีคือให้เขากลับออกไปข้างนอกเพราะเด็กๆเนี่ยความสมาธิเขามันจะสั้นพอสมควรเราพอเขาออกไปปุ๊บได้เล่นสักพักหนึ่งเป็น
ค่ะ
discipline เขาในตัวว่าห้านาทีกลับมาโอเคกลับเข้ามา
ค่ะ
fresh พร้อมทำอีกละ
อืม เพราะฉะนั้นเราจะต้องสลับกิจกรรมเพื่อที่จะให้เด็กเขามีความ
โอเค ใช่ครับคือต้องให้เขาทำอะไรเรื่อยๆอย่าให้เขานั่งเฉยๆ
ค่ะ เพราะว่าเขามี attention span มีมี
เพราะเด็กๆน้อย
ความสนใจที่ค่อนข้างระยะสั้น
ใช่ครับ ครับผมเราก็ต้องดูให้ดีๆว่าเฮ้ยใกล้หมดแล้วเราให้เขาออกไปเล่นข้างนอกก่อน
นะคะก็ต้องหากิจกรรมเสริม ค่ะ
กลับเข้ามาใหม่
ถือเป็นการฝึกวินัยไว้ด้วย
ใช่ครับผม
ห้านาทีต้องกลับมา เด็กๆก็จะกลับมาไม่งอแง
ใช่ครับทุกคนจะรู้เองว่าห้านาทีเขาจะมายืนรอแล้วเตรียมเข้าห้อง
ค่ะ น้องๆ บี ยู Group จ๋าคำถาม หก ข้อผ่านไปแล้ว พร้อมโหวตไหมคะ ถ้าน้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่ หก ค่ะ
Business King Business King.
ผ่านไปแล้ว หก ข้อนะคะ ต่อไปขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่ เจ็ด ค่ะ ข้อ เจ็ด ใครจะเป็นคนถามคะ
หนูละกันค่ะ
เชิญค่ะแนะนำตัวได้เลย
ค่ะ ชื่อมิวนะคะ นางสาวณัฐวรรณมีทิศค่ะ ตอนนี้อยู่เอ่อคณะมนุษยศาสตร์ชั้นปีที่สามค่ะคำถามที่หนูสงสัยเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าเอออยากจะทราบว่าระหว่างเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายเนี่ยจะส่งผลยังไงกับสินค้าแล้วก็บริการบ้างอะคะแล้วระหว่างเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเนี่ยเราจะขายสินค้าหรือบริการได้ได้กับเพศไหนได้มากกว่ากันนะคะ
ค่ะ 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 อืม อืมน้องมิวอยากจะเลือก Business King ท่านไหนให้ตอบก่อนดีคะ
เอาเป็นพี่แป๊บก่อนละกันค่ะ
ถามคุณแป๊บก่อนเลยค่ะ หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
ก็ถ้าเปรียบเทียบจริงๆผู้หญิงก็ต้องเยอะกว่านะครับแต่ถ้าเกิดน้องผู้ชายตอนนี้ก็คือพ่อแม่สนใจที่ให้ลูกมาเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็ส่วน
ค่ะ
Product เพราะเราไม่ได้กำหนดว่าเวลาเขาทำอาหารทำอะไรออกมาเนี่ย
ค่ะ
ต้องรูปแบบต้องเป็นยังไง
ค่ะ
อย่างสมมติปั้นขนมปังเขาจะปั้นเป็นรูปอะไรก็คือแล้วแต่ imagine ของเขาเลยแล้วก็
ค่ะ
decoration ของข้างบนเนี่ยก็คือไม่ได้กำหนดว่าสีต้องเป็นสีอะไร
ค่ะ
น้องๆอยากทำเป็นสีอะไรก็ให้เขาเลือกให้เขาแต่งเอง
ค่ะ
เรามีคอนเซปต์ให้เขาแต่คือหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขา create เอง
อืมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายมาที่
นะครับ
A Little Something เขาก็สามารถ create design เป็นสีที่เขาชอบ
ใช่ครับ
เพศชายก็อาจจะจะเลือกน้องผู้ชายก็จะเลือกสีที่เหมาะกับผู้ชาย
อ่าครับผม
อะไรแมนๆหน่อยแบบนี้น้องผู้หญิงก็จะเลือกสีน่ารักน่ารักตกแต่ง
ใช่ครับ สมมติปั้นขนมปังผู้ชายก็ปั้นเป็นรูปรถยนต์ผู้หญิงก็อาจจะเป็นแบบนางฟ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จาน อืม ค่ะ
แล้วอย่างนี้ผู้หญิงอะคะ
ผู้หญิง
ผู้
ผู้หญิง
อ่าเด็กขนาดนั้นยังไม่มีครับ
น้องๆ ยังไม่มีเนาะ
ยังไม่มีครับ
เด็กๆคงยังไม่รู้
เด็กเกิน
ยังไม่
มั้ง
ไป
ค้นพบ
ฮะว่าเป็นอะไรตอนนั้นน่ะ
ขิงอะ
เด็กเกินไปที่จะจะตัดสินใจได้ว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ
อ่า
ก็ยังจะมีแค่น้องผู้หญิงกับผู้ชายก่อนแบบนี้ปัญหานี้ยังไม่เคยเกิดเนาะที่
อ๋อค่ะ
A Little Something นะคะ
ยังครับยังยังค้นพบไม่เจอ
เอาละค่ะ เหลืออีกสองท่านค่ะ จะให้ท่านไหนตอบดีคะ
เอาเป็นคุณพาเวลละกันค่ะ
ค่ะ ถามคุณพาเวนนะคะ
พาเวล
หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
ค่ะที่ My Baby Spa การนวดเด็กและการว่ายน้ำจะมี ส่วนหนึ่งสำหรับเด็กศูนย์ถึงสองขวบ
ค่ะ
ในการศูนย์ถึงสองขวบไม่มีต่างกันกับเด็กผู้หญิงและผู้ชาย
อืม
เพราะว่าการนวดเด็กและการว่ายน้ำเด็กดีเท่ากันสำหรับผู้หญิงแล้วก็สำหรับผู้ชายค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับ older kids สำหรับเด็กโตขึ้น
ค่ะ
จะมีทำเล็บ จะมีนวด จะมีตัดผม
อืม ค่ะ
ปกติสำหรับทำเล็บจะเป็นสำหรับผู้หญิงมากกว่า แต่ว่าตัดผมแล้วก็นวดผู้หญิงกับผู้ชายชอบกันด้วยเท่ากันค่ะ เพราะว่ายังเป็นเด็ก เด็กก็ยังไปโรงโรงเรียน เขาก็อยากผ่อนคลาย
ค่ะ
แม้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เหมือนเหมือนกันค่ะ ก็เป็น target market business นี้เป็น target market ทุกเด็ก ผู้หญิงผู้ชายใครก็ได้ที่เป็นเด็กควรรับผลจาก
ค่ะ
My Baby Spa ค่ะ
เหลือท่านสุดท้ายนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณกิตค่ะ หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
ที่ Best for Kids นี่ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องความแตกต่างของผู้หญิงผู้ชายเลยครับของใช้เด็กเนี่ยนะฮะคือทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยใช้ร่วมกันได้หมดนะครับไม่ไม่มีการแบ่งแยกเรื่องเพศนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ในตัวเด็กเนี่ยเขายังไม่ไม่มีการแบบต้องผู้หญิงนะต้องอย่างหนึ่งผู้ชายนะต้องอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีบ้างแค่สี
ค่ะ
นะครับแค่สีถ้าคุณแม่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เขารู้อยู่แล้วว่าลูกเขาเนี่ยนะสมมติลูกเขายังยังอยู่ในครรภ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
รู้ว่าเป็นผู้หญิงก็อาจจะซื้อสีชมพูสีหวานๆหน่อยนึงเตรียมไว้แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็อยากจะเอาสีฟ้าสีอะไรอย่างนั้นก็เตรียมไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ผ่านไปแล้ว เจ็ด ข้อ น้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตไหมคะ ถ้าเกิดพร้อมโหวตแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่ เจ็ด ค่ะ
Business King. Business King.